เอาตาละจับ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  ตัว secret
กินหมึกกรุบเสร็จแล้วแล้วก็จะแกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะ
หมดแล้ว อุ้ยที่ ใจลอยแกะตั้งแกะตั้งแกะ
อ้าว
หนึ่งสองสาม นี่ตัวอะไรตัวอะไร
น้องมาไม่ค่ะ ตัวใดหาตามด้วยหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มจิ๋วจากร้าน20 บาท นี่มีโปเกมอนคาปิบาร่าแล้วก็สโนปี้
มีมือกรุ๊ปด้วย
มีหมึกกรุบมาแกะกินระหว่างแกะกล่องสุ่มด้วยนะคะ
เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากไหนจำเต้มากครับ
กล่องเล็กน่ารักมาก
เอากล่องไหนกล่องไหน เจ้ากล่องไหน แล้วตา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 จับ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 
รู้เหมือนเดิมเพราะ
เออก็รู้เหมือนเดิมไง
มองแล้วโอเคโอเคเอา
อ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว นี่เรามีกล่องสุ่มชินจัง
นี่นะคะกล่องสุ่มจากร้าน20 บาท
เอาตาละจับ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  ได้อะไรแคปิบาร่า
แกะกันเลย
แกะไม่เลยแกะ
จะได้อะไรนะ
นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้เอาขึ้นมาอย่างนี้ไง ได้
ไหนไหน
ได้สีเขียวอันนี้เป็นกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป็น
เป็นรูปอะไรคะพี่ตั้น
เต่าคาปิบาร่าสะพายกระเป๋าเต่า เป็นตัว secret
ไหนพี่ตั้นหันหน้ามาหน่อยสิ
ที่ secret ด้วยเนี่ยเอง
นี่ หันหน้ามาดีๆพี่ตั้น เขามีพวงกุญแจมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
คือมันหลุดหรือยังไงหรือเราต้องเอามาใส่เอง
เราต้องใส่เอง
ใส่ไปเลยเป็นพวงกุญแจนะคะนี่นะคะเราใส่พวงกุญแจแล้ว
น่ารักปุ๊กปิ๊กมากต่อมาเราจะไปแกะสโนปี้ตั้งแกะตั้งแกะตั้งแกะ
แกะตัวต่อไปเลย
หนึ่งสองสาม นี่ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ได้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรคะหันหน้ามาดูหน่อย
นี่ไม่เหมือนเลย
ไหนอ่ะ ตัวนี้นี่
ไม่เหมือนเธอหน้ากล่องเลย
ตรงนี้หัวมันเป็นสีขาวแล้วตัวนั้นหัวมันเป็นสี
หัวสีน้ำเงินน้องปาไม่ให้แล้วอ่ะ
นี่นะคะน้องฟาร์มถืออยู่กล่องนี้ของน้องฟาร์มใช่ไหมคะ นี่เป็นตัวอะไร เราแกะไปแล้วนะคะสองกล่อง
น้องปาเอาไปแล้วเร็วมากเลย
ตัวที่สองน้องฟาร์มเอาไปแล้วนะคะ
มาเยอะๆจะเอากล่องสีเหลืองสีฟ้า
เราไม่พักกินหมึกกรุบก่อนเหรอ เรามาพักกินหมึกกรุบกันก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวค่อยมาแกะใหม่นะ
แกะเลย นี่เทเลย
นี่ หมึกกรุบรสอะไรคะพี่ตัน
รสดั้งเดิม
รสดั้งเดิมนะคะนี่ เขาจะมีรสดั้งเดิมกับรสเผ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ พี่ต่างพี่เตกินรสเผ็ดไม่ได้
เอา
อ้าวข้ามนี่แกะอะไรเป็นแกะตรง
อันนี้คือใส่พวงกุญแจแล้วนะคะ คาปิบาร่า
สุด
เขาพายอะไรโอ้เขาสะพายกระเป๋าเต่า
เต่า
กระเป๋าเต่า นี่นะคะ เป็นพวงกุญแจ
บีบขึ้นมาบีบขึ้นมา อร่อยมาก
เผ็ดไหมพี่เตอร์
เผ็ด
อร่อยไหมคะ
อร่อย อืม
กินหมึกกรุบเสร็จแล้วแล้วก็จะแกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว พี่ตั้นกินเร็วมากเลยเหลือแต่พี่เตอร์นะคะ พี่เตอร์เผ็ดหรือเปล่าเนี่ยทำไมกินช้าจังเลย
อืม
นี่ไงพี่ตั้นน้ำ พี่เตอร์หมดแล้วยัง
แต่เหลือพี่ตาจับของไหน
ต่อไปพี่เตอร์เลือกเหรอคะ
ใช่
อ้าว
เป็นยัง
พี่เตอร์เลือกเลยว่าจะจับกล่องไหน
ยังยิงยาวกระเป๋ายิง
พี่ตาจะเป็นสีเหลืองพี่ตาเป็นสีฟ้ามา
ยังยิงยาวกระเป๋ายิง
อย่าว่ากระเป๋ายิงชุบ สีฟ้าชินจังแกะเทป
พี่เตอร์แกะก่อน
อันนี้ต้องแกะเทปก่อน
ต่อไปอะไรของพี่ตา
จะได้ไหมเนี่ย แกะพร้อมกันเลยไหม
โอเคได้เลยมา
หรือแกะคนละครั้งกัน
แกะพร้อมกันไหม
ไม่รู้แล้วแต่
แกะพร้อมกันแกะพร้อมกันเลยมาเราพี่จะแกะเทปก่อน เราจะเปิดก้นมันศักดิ์สิทธิ์กว่า
แกะไม่หน่อย
แกะให้น้องหน่อย พี่เตอร์แกะไม่ได้
ตรงนี้ติดเทปมาด้วย
ชินจัง แกะได้แล้ว
อีกด้านหนึ่ง
เขาติดมาทั้งหมดกี่ด้านทำไมกล่องอื่นไม่มีเทปอ่ะ
หนึ่งสองสามไม่รู้กล่องพิเศษด้วยไง
4 5 6นี่ข้างล่างนี้ด้วย
กล่อง secret นี่คาปิบาร่าได้ secret ไม่มีตัวไหนเลยเนี่ยเห็นไหมคาปิบาร่าได้
มา เนี่ย
secret
มา
พี่เตอร์แกะเสร็จแล้ว
มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เนี่ยอย่าเพิ่ง 1 2
ตื้อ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  อันนี้ใส่มาให้แล้วอุ้ยชินใจของพี่เตอร์
ไหนพี่เตอร์ดูหน่อยพี่ชินจังเป็นรูปไหน
ของพี่เตอร์
อยู่ในกล่องเขามีไหมพี่เตอร์เขามีลายอ๋อไม่เขาไม่มีลายบอก
พี่อันนี้มี
ของพี่ตั้นได้เป็นอะไรคะ
ได้ตัวนี้ชื่อตัวอะไร
มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันเด๊ะๆเลย
ไหนพี่ตั้นนิ่งๆนะคะ นี่ของพี่ตั้นเหมือนเป็นตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้
ใช่จ้ะ
ของพี่เตอร์เป็นชินจัง
อันนี้ใส่มาให้แล้ว
พี่ตั้นบอกว่าพี่ตั้นอยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
เอาเมื่อกี้
ใช่
คาปิบาร่าไปไหนล่ะ
เวลาอยู่นี่
นี่ได้คาปิบาร่าอีกตัวหนึ่ง
คาปิบาร่าได้ secret
เป็น 3ตัวนะคะ
เอ้ย
อยู่กับน้องฟาร์มอีกตัวหนึ่งจากที่เราแกะกล่องสุ่มมา
ตัว เอ้ย ตาสีแดงเราจะกินหมึกกรุบกันเอง กินของนั้นกันเถอะ หอม หืม ทำขอดูหน่อยค่ะ นี่ไง
<laughs>
นี่เขามาเป็นแบบนี้ แม่ใส่นี่เราจะพี่ใส่อันนี้ให้
ไหนพี่ตั้นพี่เตอร์ขอดูชินจังหน่อย
ไม่ใส่ไม่ใส่
นี่ชินจังพี่เตอร์ กล่องละ20 บาทนะคะ จากร้าน20 บาท นี
ชินจัง่แบบเหมือนพี่เตอร์มีชินจังแล้ว
อุ้ยหล่น
เอาปั้นอยู่ให้หน่อย
วันนี้แล้วก็ แกะกล่องสุ่มกันนะคะ จากร้าน20 บาท นี่ แล้วก็ได้มาลุ้นกันว่าจะได้เป็นตัวอะไร เป็นพวงกุญแจ
ดีจัง
นี่นะคะ ของน้องฟาร์มเป็นตัวอะไรอะ
แม่
ไม่เหมือนอยู่ในนี้เลยนี่ ไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่กินเหรอคะ
เนี่ย
เนี่ยของน้องฟาร์ม แต่ว่าได้เป็นแบบนี้มา ในรูปเขาเป็นหูสีขาว แต่ตัวนี้เป็นหูสีนี้
มี secret จริงๆแล้ว
หูสีน้ำเงิน
มี secret ด้วยนะคะหนู
นี่นะคะ
โบโอก็ต้องเป็นสีชมพูแต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงิน
ตอนนี้แม่ก็ขอให้พี่ๆเขากินหมึกกรุบต่อไปก่อนนะคะ อร่อยกับหมึกกรุบต่อ
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อร่อยมาก
อุ้ย
อุ๊ย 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 ไหนน้องฟาร์มขอดูหน่อยค่ะ ตัวอะไรคะ
แทะมาด้วย
ตัวอะไรคะ
ที่ปีชาบ้า
กินปีคาบ้า ตัวอะไรนะคะ อันนี้ตัวอะไร อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ
ปีชา
อันนี้ตัวอะไรคะ
ผี
ผี ตัวนี้เขาเรียกว่าผีเหรอ
มีอะไรบ้าง
ไม่รู้
ชินจังไงจำไม่ได้เหรอ เอาเถอะ
ไหนชินจังแม่ขอดูชินจังหน่อยค่ะ ชินจัง
ชีแดง
สีอะไรคะ เสื้อสีแดงกางเกงสีน้ำเงินไง บ๊ายบาย